สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเพิ่มและลดแอปใน Apple CarPlay บน iPhone ที่เราควรรู้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ารถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะรองรับ Apple CarPlay และให้รองรับการใช้งานร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบมีสายไร้สายนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยเราก็อยากจะเอาแอปที่เราใช้งานเป็นประจำเนี่ยไปติดบนหน้าจอถูกไหมเวลาปรากฏปุ๊บเนี่ยจะมีแอปอะไรบ้างอย่างเช่น Google Map นะครับแอปต่างๆที่เราอย่างเช่น Spotify เนี่ยเราต้องการฟังเพลงผ่าน Spotify เนี่ยอยากให้แอปพวกนี้ปรากฏอยู่บน Apple CarPlay ซึ่งเราสามารถเลือกแอปได้ด้วยครับ ขั้นตอนในการเลือกตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเพิ่มและลดแอปใน Apple CarPlay นะครับบน iPhone ที่เราควรรู้นะครับ ใครที่ใช้งาน Apple CarPlay กับ iPhone อยู่นะครับ แนะนำว่าเราสามารถเพิ่มลดแอปได้ครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือเข้ามาที่หัวข้อการตั้งค่าครับ การตั้งค่าที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่ากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเลื่อนมาหาหัวข้อคำว่าทั่วไปครับ ทั่วไปนะครับ ทั่วไปนะครับ หรือ general นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ CarPlay ครับ CarPlay นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับ CarPlay นะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ต้องบอกว่าในตัวนี้จะมีชื่อรถที่เราใช้งานกับ Apple CarPlay อยู่นะครับ แยกแต่ละคันเลยนะ ก็เลือกไปที่รถที่เราต้องการครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะมีคำว่ากำหนดเองครับกำหนดเองนะครับ ข้างบนนะครับกำหนดเองที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนของแอปนะครับที่เรานะครับ เห็นไหมครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือแอปที่มีอยู่ใน Apple CarPlay หน้าแรกนะครับ ประกอบด้วยนะครับคำว่าประกอบด้วยเนี่ยก็คือเป็นแอปที่เรามีอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยคือแอปเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เราเลือกได้ว่าสมมุติว่าพี่ก๊อฟต้องการเอาแอปปฏิทินออกนะครับ เอาปฏิทินออกนะ พี่ก๊อฟก็แตะเครื่องหมายสีแดงๆนะครับขีดๆตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ จะมีคำว่าเอาออกครับ เอาออกนะครับ หรือเนี่ย Spotify หรือ ไลน์ ก็ได้อะสมมติว่าพี่ก๊อฟเอา ไลน์ ออกก่อน แตะตรงนี้ เอาออก คราวนี้นะครับพอเราใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยแอปปฏิทินก็หายไปแอป ไลน์ ก็จะหายไปนะครับ กรณีที่เราจะเอากลับมาก็กดไปที่ด้านล่างครับแอปเพิ่มเติมเห็นไหมนะครับก็กดเครื่องหมายบวกข้างหน้าครับ กดบวกเนี่ยปุ๊บก็จะติดกลับมานะเข้ากลับมานะครับเนี่ยปฏิทินก็กลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอปที่เราต้องการก็กดแค่เครื่องหมายบวกนะครับที่รองรับกับ Apple CarPlay นะต้องบอกว่าแอปทั้งหมดเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในนี้ก็คือแอปที่รองรับนะครับ ถ้าแอปไม่รองรับก็จะไม่สามารถปรากฏอยู่ใน Apple CarPlay ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถปรับตำแหน่งได้ว่าให้อยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ อย่างเช่นพอดแคสต์ตรงนี้นะครับพี่ก๊อฟบอกเอ้ยพอดแคสต์ตรงนี้พี่ก๊อฟเอามาไว้ด้านล่างเลยพี่ก๊อฟไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็พี่ก๊อฟก็ใช้อะไร Google Map เป็นหลักใช่ไหมพี่ก๊อฟก็จะใช้หน้าแรกแล้วต้องเอาเป็น Google Map อืมนะครับแผนที่ในตัวของ Apple เนี่ยพี่ก๊อฟไม่ได้ใช้ก็เอาไว้ด้านล่างเลยเลื่อนลงไปนะครับ อะไรที่พี่ก๊อฟใช้เป็นหลักพี่ก๊อฟก็จะเลือกไปอันนั้นนะครับ เห็นไหมเนี่ยเราสามารถปรับตำแหน่งได้อ่านะ ตรงนี้มีประโยชน์ก็คือเวลาเราใช้งาน Apple CarPlay แล้วเปิดหน้าหลัก มันจะได้ปรากฏบนหน้าหลักนะครับ ตรงนี้ช่วยการใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ขั้นตอนในการเพิ่มและลดแอปใน Apple CarPlay บน iPhone ที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ